สวัสดีครับที่นี่เต็นท์รถดำสุโขทัยนะครับซื้อขายรถบรรทุกมือสองทุกชนิดนะครับ วันนี้นะครับเราพามาชมนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ เป็นหัวลากisuzu 360 แรงม้านะครับ คันนี้นะครับจดทะเบียนปี 2557 นะครับทำการยัด2คันหน้านะครับ ติดตั้งระบบยกดัมนะครับ เป็นระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวรถสวยนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับยางดีนะครับ มากับหางเซมิดัม3มิตรนะครับตัวนี้ยาว7เมตรครับจดทะเบียนปี 2566 นะครับ นี่ครับเราทำการเก็บงานนะครับ ทำสีให้ใหม่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพยางโดยรวมนะครับประมาณ 80% นะครับใช้งานได้ยาวนะครับ นี่ครับเป็น3มิตรแท้นะครับจดทะเบียนปี 2566 นะครับ ยาว7เมตรนะครับ พามาดูยางหลังฝั่งขวานะครับนี่นะครับ ประมาณ 80-90% นะครับดอกยางลึกๆใช้งานได้ยาวนะครับ มียางไหลให้1เส้นนะครับ ตัวหางไม่เคยล้มนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ และตัวหัวก็เช่นเดียวกันนะครับเดิมๆนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับ ตัวคานหน้าที่เสริมเข้าไปเป็นยางใหม่นะครับ กระทะใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในเก๋งนะครับ ภายในเก๋งครบนะครับเดิมๆนะครับ นี่นะครับแผงประตูเดิมนะครับ เส้นขอบตะเข็บเดิมนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ตัวคอนโซลยังครบดีนะครับ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะครับตัวไมล์วิ่งอยู่ที่ 780,000 กิโลเศษๆนะครับ นี่ครับ สำหรับหัวหางนะครับสามารถบรรทุกของได้ถึง33ตัน500กิโลถึง34ตันเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อเรานะครับรุ่งสุโขทัยรวมรถนะครับ สามารถแยกหัวแยกหางได้นะครับ ดูรถได้ที่เต็นท์รถดำสุโขทัยนะครับ ทางหลวงหมายเลข12กม.ที่189เส้นทางพิษณุโลกสุโขทัยนะครับ เปิดทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับไม่เว้นวันหยุดราษฎรนะครับ เบอร์โทร 089-958-0609 ครับ